ไม่เจอกันแล้วนะจ๊ะไซส์ L น่ะขอโทษ ตอนนี้ไซส์ S ไซส์ M นะจ๊ะ L เนี่ย bye bye ค่ะ ใช่ ฉันก็เคยสวยนะ แต่ว่าฉันอ้วนอะไร
โอ้สุดยอดเลยครับลดน้ำหนักลดไป6กิโลเลยเหรอครับน้ำหนักที่ลดลงก็ทำให้ เป็นยังไงบ้างมีคนทักยังไงบ้างไหม
ตอนนี้เสื้อผ้าที่ใส่ที่ฟิตฟิตตอนนี้เอากลับมาใส่ได้แล้ว
happy เลยเนาะชุดที่เคยใส่ไม่ได้กลับมาใส่ได้นะครับก็คือเวลาน้ำหนักลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ 1เรื่องความสวยงามและเสื้อผ้าใส่ได้นะครับหน้าเราก็จะเล็กลงดูเข้ารูปมากขึ้นดูมันสดชื่นมากขึ้นดูกระชับมากขึ้นเวลาแบบเขาเรียก first impression อ่ะดูแบบสดใสมากขึ้นแล้วแบบ
ท้องแรกอ่ะพี่น้ำหนักขึ้นมาประมาณ15กิโล
15 กิโล
ท้องสองก็เก็บกักไว้เต็มที่พอหลังจากที่น้องคลอดไปน้ำหนักก็ยังติดอยู่กับพี่อีก15กิโล
อีก15 กิโล
คือตอนนั้นเนี่ยเราก็จะดูเฉพาะลูกแล้วก็สามีตัวเองเนี่ยคือไม่ได้ดูเลยครีมเคิร์มเนี่ยเราไม่ได้ทาอยู่แล้วส่วนเรื่องอาหารการกินนี่คือมีอะไรใส่เข้าปากแล้วทำให้อิ่มทำแบบนั้น หน้าพังพังมากตอนหน้านี้คือกังวลกับหน้าแล้วก็เอาแป้งตบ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 ยิ่งตบผิวก็ยิ่งแห้งปัญหาก็ยิ่งสะสมรูขุมขนก็ยิ่งอุดตันคือเราแก้ไม่ถูกต้องก่อนหน้านี้เนี่ยดูแลตัวเองด้วยตัวเองแบบไม่ถูกวิธีบ้างแล้วก็ตามใจปากอันนี้อร่อยอันนี้ก็ชอบอันนี้ชิมหน่อยของใครเหลือเสียดายมันไม่ได้สุขภาพเราอะยิ่งแย่ป่วยค่ะป่วยเพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วก็ทานอาหารไม่ถูกต้อง จนกระทั่งพอมาเข้าคอร์สปั๊บเนี่ยรูปร่างมันลดลงไปเหมือนตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานคุณสามีเนี่ยดีใจมาก
ดีใจมาก
เขารู้สึกเหมือนเขาได้แฟนใหม่ก็ดีใจเขา happy ลูกก็ happy เพื่อนสวยแม่เพื่อนอย่างนั้นแม่คนนั้นอย่างนี้เราก็ใช่ฉันก็เคยสวยนะแต่ว่าฉันอ้วน
ฉันก็เคยสวยนะแต่ว่าฉันอ้วน
แล้วตอนนี้มันจะไม่พลอยน้อย แต่การปรับเปลี่ยนนิสัยการกินเนี่ยมันลามไปถึงคนในครอบครัวด้วยตอนแรกไม่คิดเลยว่าแบบแฟนว่าพี่เขาจะลดด้วยลองทานอาหารดูแบบนี้ดีไหมพี่เขาบอกไม่เอา
ไม่เอา
อันนี้มันเป็นอาหารของคนจะลดน้ำหนักฉันไม่ลดฉันไม่อยากทำพอเข้าคอร์สปั๊บอาหารมันไม่ใช่ว่าเราต้องอดอาหารเรายังทานได้ตามปกติเพียงแต่ว่าเราลดในส่วนของแป้งแล้วก็น้ำตาลลงแล้วแฟนที่ทานด้วยกันเขาก็ไม่ทราบเพราะว่ามันก็ค่อยๆแทรกซึมไปเขาน้ำหนักลงไป 3-4 โล
3-4 โล
คือเขาไม่เคยลดเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้น คือมันใน2 เดือนไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำได้แบบนั้นค่ะ สำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะพลอยเองก็เคยเป็นปัญหาแบบนั้นคือเราลดไม่ได้ มันมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นสำหรับพลอยพลอยเลือกที่ The Touch เพราะว่าที่ The Touch เนี่ยเขามีโปรแกรมสำหรับแต่ละคน แน่นอนเลยเราคุณแม่หลังคลอดพุงเวลากล้ามเนื้อของส่วนท้องของคุณแม่ที่ขยายออกไปอ่ะมันไม่ใช่พุบหุบเข้ามาแล้วมันกลายเป็นไซส์ S มันไม่ได้
มันไม่ได้
เชื่อพลอยมันไม่ได้ต้องมาที่นี่ต้องมาที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการให้แต่อย่าถามพลอยนะว่าเขาทำอะไรเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ